แล้วก็ ภาพมากที่สุดในการทำงานต่อไป ทราบ เรียนเชิญรับชมและรับฟังครับ พื้นที่จริงแล้วก็ไปใส่ข้อมูลที่เป็นทางด้านคือผล นะครับที่ให้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงแล้วเราคิดว่าน่าจะสมควรแก่เวลา
เรียนท่านชัยพจน์จรูญพงศ์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับกระผมนายสุทธิเลิศบรรจงงามนะครับผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทพูนวณิชนะครับในนามของบริษัทพูนวณิชจำกัดนะครับขอขอบพระคุณ ท่านชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นอย่างยิ่งนะครับที่กรุณาให้เกียรติวันนี้ครับท่าเทียบเรือเดิมเป็นของบริษัทธนากรผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชจำกัดถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 ต้องมีการก่อสร้างท่าเทียบเรือ2และปรับปรุงจึงได้มอบหมายให้บริษัทสิ่งแวดล้อมสยามจำกัดดำเนินการศึกษาชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการกล่าวเปิด
ผู้อำนวยการนะครับฝ่ายขายและการตลาดบริษัทพูนวณิชจำกัด ท่านผู้จัดการโครงการ ท่านผู้นำชุมชน ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ท่าน ผู้แทนส่วนราชการ ทุกส่วนราชการนะครับทั้งในระดับจังหวัดซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลการประกอบกิจการขนส่งทางน้ำจึงได้ออกระเบียบว่าด้วยการขอเปลี่ยนวัตถุประสงค์หรือประเภทของการใช้จำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการศึกษาและจัดทำรายงานผลกระทบของสิ่งแวดล้อม ถ้าหากมองภาพโดยรวมน่าจะเป็นนะครับที่อาจเกิดขึ้นจากการจัดทำโครงการกลุ่มทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในการจัด ประชุมรับฟังความคิดเห็นรวมถึงแสดงความคิดเห็นนะครับของพี่น้องที่เกี่ยวกับเรื่องของโครงการนี้นะครับซึ่ง ความคิดเห็นของพี่น้องเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับในด้านที่เกี่ยวกับพื้น ที่
ครับผมกราบขอบพระคุณท่านชัยพจน์สมุทรปราการครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในเวทีวันนี้ครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองรวมถึงในการทำงาน ของบริษัท
จะมีสะพานที่ตอนนี้ก็อายุการใช้งานค่อนข้างที่จะ นานมากก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการ
ที่เป็นอย่างดีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในสภาพภายนอกเนี่ยก็อาจจะต้องมีการที่จะต้องบำรุงรักษาแล้วก็ รบกวนแจ้งชื่อด้วยนะครับว่าจากที่ไหนนะครับ
สวัสดีครับ เรือขนถ่ายน้ำมัน หรือเรือขนถ่ายกากหมู หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ล่ม
ว่าในปี 2504 นะครับ ก็ที่มีประกาศทราบมาว่าเรื่องการขจัดมลพิษทางน้ำครับ ให้ทุกท่านะครับจัดเตรียมแผนฉุกเฉินเรื่อง
ฝุ่นละอองระหว่างการก่อสร้างแล้วก็เรื่องแรงสั่นสะเทือนนะคะต่อสถานโบราณตรงนั้นนะคะก็อยากจะให้มีมาตรการตรงนี้ในการติดตามตรงที่วัดพระ
คุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในการจัด ประชุมรับฟังความ
มาตรฐานครับไม่เกิน 50 ไมโครกรัม ถ้าทุกท่านดูผ่าน